สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการหมักดิน ดินที่แข็งแบบปลูกอะไรไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาดูเคล็ดลับในการหมักดินของอ้อมเนาะ ว่าอ้อมหมักดินยังไงให้จะได้ เพื่อที่จะให้ได้ดินที่สมบูรณ์แล้วก็ ปลูกผักได้งามนะคะ ก่อนอื่นเลยอ้อมก็ต้องพยายามที่จะขุดดินแล้วก็พรวนดินตรงนี้นะคะ ให้ละเอียดได้มากที่สุดเนาะ ก็ทำยังไงก็ได้พยายามพรวนให้ดินมันมีความละเอียดให้มากที่สุดค่ะเพื่อนๆ ขุดคนเดียวเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องเรียกลูกชายมาช่วยนะคะ เพราะว่าต้องใช้พละกำลังในการขุดเป็นอย่างมากเลย ส่วนตัวอ้อมเองรับหน้าที่นำปุ๋ยคอกนะคะ มาเทลงแปลงดินที่ลูกชายได้พรวนไว้ให้อ้อมแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะ อ้อมก็ทำการขนขี้แกบเก่าที่อ้อมทำการหมักกับขี้หมูไว้นะคะ เพื่อนๆ ขี้แกบเก่าที่หมักกับขี้หมูนะ เอามาใส่อีกประมาณ 2-3 กะละมังค่ะ อ้อมก็ได้ทำการพรวนดินกับ ปุ๋ยคอกแล้วก็ขี้แกบหมักนะคะ เพื่อนๆให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ พรวนไปพรวนมาพรวนมาพรวนไปเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า แปลงดินที่อ้อมได้พรวนกับปุ๋ยคอกแล้วก็แกบเก่าไว้นะคะเพื่อนๆหลังจากนี้อ้อมก็จะนำน้ำมาลดให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ดินที่เราพรวนเอาไว้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะเพื่อนๆลดนานๆนะ ให้มีความชื้นประมาณ 30% ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตไหมคะ ดินจะมีทั้งหินทั้งเศษ ปูนเศษอะไรแบบว่าเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ แข็งมากค่ะเพื่อนๆอยากจะบอกว่า ดินบริเวณนี้เป็นดินเหนียวแข็งมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่หมัก เราก็ไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้นะคะเพื่อนๆ แต่รอบนี้อ้อมจะหมักแค่ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าอ้อมมีตัวช่วยในการหมักนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ อ้อมจะใส่จนหมดกระสอบเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าดินมันไม่ดีเนาะ ก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกเยอะหน่อย ตามด้วยแกลบหมักเหมือนเดิมจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ พรวนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ 2 รอบ 3 รอบพรวนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวช่วยของอ้อมมาแล้วนะคะ อันนี้คือพอดอ1นะคะเพื่อนๆสำหรับหมักปุ๋ยโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้อ้อมจะนำมาหมัก ปุ๋ยคอกอีกทีนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยคอกย่อยสลายเร็วขึ้นเนาะ และอันนี้เป็นพอดอ3นะคะ เพื่อนๆช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า ป้องกันเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะคะ อ้อมจะใช้ทั้งพอดอ1และพอดอ3ในการหมักเลยค่ะ สำหรับสารพอดอนะคะ เพื่อนๆสามารถไปขอได้ที่กรมพัฒนาที่ดินของแต่ละจังหวัดได้เลยนะคะ เขามีแจกฟรีค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเรานำสารพอดอที่เราผสมในน้ำเมื่อสักครู่เนาะราดให้ทั่วแปลงเลยค่ะ ราดให้ชุ่มๆเลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ ดินหมักเอาไว้สำหรับปลูกผักให้งามๆแล้วค่ะ สำหรับวันนี้อ้อมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อ้อมด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ